สวัสดีค่ะ นู๋แนนจาก Smile ไอ ที Service สาขา Head Office หรือสาขาสำนักงานใหญ่นะคะ วันนี้นะคะก็ อะไหล่เข้าแล้วค่ะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่ส่งซ่อม ตามหน้าสาขา ทุกสาขา หรือจะเป็นงานช่างนะคะ งานส่งหรือว่าจะซื้อไปเปลี่ยนเอง อะไหล่ หน้าจอ Mac ทุกรุ่นมาแล้วนะคะ ลูกค้า ยังไงสนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาในหน้าเพจ Facebook ก่อนได้ค่ะ ส่วนนี้นะคะเป็นแบตเตอรี่ค่ะเพิ่งเข้าสดๆร้อนๆเลย จะบอกว่าทุกครั้งที่มาลงคลิปแบบนี้ก็คือ ของเข้าณวันนั้นเลยนะคะ อ่ะอันนี้เป็นโมเดลนะคะ ที่สั่งเข้ามาเพิ่ม ก็จะมี หนึ่งสามแปดสอง เอ หนึ่งสี่ศูนย์หก เอ หนึ่งสี่ศูนย์ห้า เอ หนึ่งสี่เก้าสี่ เอ หนึ่งเก้าหกสี่ เอ หนึ่งแปดสองศูนย์ เอ สองหกหกเก้า และ เอ หนึ่งหกหนึ่งแปด นะคะ เอ สองหนึ่งหนึ่งสาม ก็มีนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามเข้ามาก่อนได้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะ เติมแบตเตอรี่เข้าไปตามชั้นของสต็อกที่มีอยู่แล้วนะคะ รวมกับของที่เพิ่งมาใหม่เอาให้แน่นๆไปเลย สอบถามกันมาได้นะคะ จะพยายาม มีให้ครบ ทุกโมเดลนะคะ วันนี้ก็รีวิวของเข้ากันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าเกิดมีสต็อกใหม่เข้ามาเพิ่ม จะมาอัปเดตให้ทราบกันเรื่อยๆค่ะ สวัสดีค่ะ